ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เอาละครับวันนี้พามารีวิวหนังอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Love Revelation มิติสวรรค์เป็นงานถนัดมือของตัวพ่อนักสร้างสาย dark ของวงการเกาหลี นี่กลายเป็นตัวพ่อนักสร้างคอนเทนต์สาย dark แห่งวงการหนังเกาหลีไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับยองซังโฮผู้กำกับชื่อดังที่แจ้งเกิดมาจากเรื่อง Train to Busan ล่าสุดเขากลับมาหยิบงานถนัดของตัวเองอีกหนในหนังสืบสวนลึกลับใกล้ชิดศาสนาอย่างมิติสวรรค์ที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนออนไลน์ที่เขาเป็นคนแต่งเองนำมาปลุกปั้นสร้างเรื่องฉบับ live action ที่เข้มข้นจัดจ้านและเกรี้ยวกราดอีกครั้งซอมีชานศิษยาภิบาลที่ดูแลโบสถ์คริสตจักรเล็กๆอยู่ในเมืองเขาคือผู้ที่เปี่ยมล้นไปด้วยศรัทธาอย่างแรงกล้าแต่ปรากฏว่าเมื่อเขาเข้าใจว่าคาวอนยางแรอดีตผู้กระทำผิดคดีลักพาตัวและล่วงละเมิดทางเพศได้ก่อเหตุลักพาตัวลูกชายของเขาไปเขาจึงใช้โทสะนำทางและลงทัณฑ์ชายบาปผู้นี้ด้วยอาชญากรรมที่เกิดจากความเข้าใจผิด ในขณะที่อียองฮีเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนที่เพิ่งกลับมาทำงานได้อีกครั้งหลังจากทนทุกข์กับการช่วยคดีน้องสาวที่เคยตกเป็นเหยื่อของคาวอนยางเลมาก่อนและน้องสาวก็ได้เลือกจบชีวิตตัวเองในภายหลังบัดนี้ตำรวจอย่างอียองฮีก็ได้กลับมาพัวพันกับคดีนี้อีกครั้งเพราะคาวอนยางแรได้ก่อเหตุลักพาตัวเด็กสาวสมาชิกคริสตจักรไปและเธอก็เริ่มสงสัยพฤติกรรมแปลกๆของศิษยาภิบาลมากขึ้นด้วยเรื่องนี้เนี่ยถือว่านับมีลายเส้นของผู้กำกับยองซังโฮได้อย่างชัดเจนครับโดยเฉพาะลูกเล่นที่มาจากเชื่อมโยงกับพลังศรัทธาของศาสนาเข้าไปเป็นส่วนประกอบนี่เป็นหนึ่งในกิมมิคที่เป็น passion ในผลงานยุคหลังๆของเขาเป็นส่วนใหญ่นะครับมาด้วยคอนเซปต์ที่คุดรุ่นไปด้วยความดำทะมึนกับความเทาหม่นภายในจิตใจของมนุษย์มากับลูกเล่นที่ค่อยๆเพิ่มความเดือดดาลทีละน้อยทีละน้อยแต่อาจจะไม่ใช่อะไรที่เหนือความคาดหมายสักเท่าไหร่พล็อตเรื่องและบทหนังเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลกอะไรมากเท่าไหร่เพราะว่าคอนเทนต์ฝั่งเกาหลีก็เคยมีอะไรแบบนี้ออกมาให้เสพให้ชมกันบ้างแล้วแต่ความชาญฉลาดของนักสร้างหนังผู้นี้เนี่ยก็คือการเล่นกับความคิดของผู้ชมด้วยการหยอดสถานการณ์ความตึงเครียดมากขึ้นทีละเรื่องทีละเรื่องเพื่อให้คนดูเป็นคนตัดสินว่าอะไรคือความจริงของเรื่องนี้ทั้งหมดนั่นจึงเป็นกิมมิคที่โดดเด่นตามสไตล์ของหนังผู้กำกับยอนในแง่ขององค์ประกอบหนังงานสร้างเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีตามแบบฉบับงานสร้างของผู้กำกับคนนี้เลยนะครับและหนังเรื่องนี้ยังมีผู้กำกับระดับสากลอย่างอัลฟอนโซ กัวรอนเจ้าของรางวัลออสการ์จากหนังโรมามารับหน้าที่อำนวยการสร้างให้โดยยิ่งยกระดับความเข้มข้นให้กับหนังเกาหลีเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี งานโปรดักชั่นต่างๆก็เพิ่มลูกเล่นใหม่ในบางจุดด้วยเช่นกันนะครับโดยเฉพาะงานภาพถ่ายและการออกแบบมุมกล้องที่มีบางซีนเลือกที่จะใช้จังหวะที่ไม่ค่อยเห็นได้เท่าไหร่กับวงการหนังแดนกิมจิส่วน part ทางการแสดงเนี่ยก็เป็นอะไรที่ไว้ใจได้สบายๆเลยนะครับเพราะแค่สองนักแสดงหลักของเรื่องนี้อย่างโรยูจุนยอนกับซินฮยอนบินต่างก็เป็นนักแสดงเจ้าบทบาทยอดฝีมือชั้นแนวหน้าของวงการอยู่แล้ว ที่จ้างพวกเขาแค่ร้อยแต่สามารถปล่อยพลังออกมาได้เป็นล้าน ต้องขอบคุณมิติของบทหนังที่ทำให้นักแสดงได้มีจังหวะได้ต่อยอดและยังเข้าไปถึง character ได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้น และพวกเขาก็รับมือกับมันได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยได้รับการเติมเต็มด้วยการแสดงของเหล่านักแสดงเหล่านี้ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ดังนั้นในภาพรวมแล้วนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานในระดับน่าพอใจที่ต้องตอกย้ำความเป็นตัวพ่อนักสร้างหนังสาย dark ของยอนซังโฮที่ยังคงบทขยี้ความถนัดของเขาได้อย่างช่ำชองอีกครั้งนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่อะไรที่แปลกใหม่ แต่ก็กลายเป็นหนังลึกลับที่สืบสวนทำได้ถึงแก่น ถือว่าเป็นอะไรที่อยู่มือของนักสร้างหนังมือฉมังคนนี้ได้เลยนะครับ และเป็นอะไรที่เขาเข้าใจในผลงานของตัวเองแบบเข้าถึงเส้นเลือด จึงทำให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นหนังที่ค่อนข้างครบรสเลยทีเดียว ถึงแม้จะยังไม่ได้ถึงระดับ masterpiece ของยอนซังโฮ แต่ก็จัดได้ว่าดีตามมาตรฐานไม่ตก เอาละครับนี่ก็เป็นคะแนนโดยรวมของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ แต่ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเป็นเพียงแค่ความคิดของแอดมินเท่านั้น ภาพรวมของหนังเนี่ยได้ เจ็ดจุดศูนย์ เต็ม สิบ การเล่าเรื่อง เจ็ดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ การแสดง เจ็ดจุดหก เต็ม สิบ เทคนิคงานสร้าง เจ็ดจุดสาม เต็ม สิบ บทภาพยนตร์ หกจุดเก้า เต็ม สิบ เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ